ด้วยความที่หมออยากจะดูแลทีมงานของหมอนะคะ ก็เลยมีรางวัลให้กับทุกๆคน1 ใน 5 ก่อนที่ได้คะแนน performance ที่เราจะแบบอะไรนะ เรียกว่าอะไรมี contest กันใช่ไหมในการทำความดีในโรงพยาบาลของเราบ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 าก็จะได้ตัวนี้ไปในการดูแลสุขภาพทั้งหมด 6 ท่านนะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะต้องเริ่มดูแลตัวเองกันเนาะทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรในโรงพยาบาลของเรา ที่นอกเหนือจากที่เราจะต้องดูแลคนไข้ของเราแล้ว เราจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ที่หมอชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้ก็คือการที่ทำให้หมอได้รู้ว่าหมอหลับลึกหรือเปล่าคุณภาพการนอนของหมอเป็นยังไงบ้าง หลับลึกไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่ชั่วโมงนะคะ ก็สำคัญมากๆในเรื่องของการนอนหลับ เพราะสิ่งที่ สำคัญต่อร่างกายเรายิ่งตอนช่วงนี้longevity ที่หมอไปศึกษาเล่าเรียนและเพิ่มพูนความรู้มาเนี่ย เรื่องการนอนถือว่าสำคัญมากๆ ช่วงนี้ก็เลยอินกับการนอนนอนไม่เกิน4 ทุ่มนะคะ ในช่วงนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็น deep sleep การหลับลึกที่มีคุณภาพอันนี้แหละที่แบบหมอจะต้องคอยมอนิเตอร์ตัวเองด้วยนะคะ